กลับบ้าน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 
เอาว่ามาแล้ว เอาละเกาะ เอาละเกาะ เอาละโดน เฮ้ยให้ โอ้ยขึ้นเอาไปเกาะ
โนว่ามานี่ เออ โดดขึ้นเองเว้ย รีบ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 
โดดไม่พ้นเลย พี่เด็กอยู่ หืม
มีไฟ ไป bye bye อันนี้ตัวเหลืออีกตัวเหลืออีกตัวนินจามานี่ เกือบลืมเกือบลืมเกือบลืมพี่ใหญ่เรา ย่องแย่งย่องแย่ง ไปขึ้นเถิดมานี่เรา อันนี้ตัวนี้เอาไว้นี่ดีไหมเถิดขึ้นรถ เออ ครบนะฮะครบแก๊งนะฮะ โอเค bye bye จ้า bye bye กันยัง เรียบร้อย